สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เช้าวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้นะครับผมจะมีข่าวสามประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ เวียงสีป้อนะครับ ก็เรียกร้องให้กองทัพไทยใหญ่ รัฐฉานใต้ และรัฐฉานเหนือนะครับ ให้ร่วมมือกันและต่อสู้กับกองทัพพม่าต่อไปครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ วันนี้กองทัพพม่าที่อยู่ในเมืองแสนหวีนะครับ รัฐฉานภาคเหนือเช่นกันครับ ยิงปืนไปทุกทิศทุกทางนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตกใจครับ ข่าวประเด็นที่ 3 นะครับ รถของทหารพม่า หรือว่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ตกข้างทางที่เวียงหมู่เจนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 ก่อนครับพี่น้อง วันนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในรัฐฉานภาคเหนือ เมืองสีป้อครับ หรือว่าจังหวัดสีป้อนั่นเองครับ พี่น้องประชาชนได้ออกมาตามทางหลวงนะครับ ตามเส้นทางต่างๆ นะครับ แล้วก็มาถือป้ายนะครับ เรียกร้องให้กองทัพรัฐฉานใต้ RCSS ของเจ้ายอดศึกนะครับ แล้วก็กลุ่มรัฐฉานเหนือ SSPP ของเจ้าปางฟ้านะครับ ก็อยากให้กองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ ให้ร่วมมือกัน เพื่อที่จะกอบกู้บ้านเมืองและต่อสู้กับกองทัพพม่าต่อไปนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ กองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพรัฐฉานเหนือ ยังไม่สามารถร่วมมือกันได้นะครับ ต่างคนต่างอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเห็นว่ามันไม่เป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ก็เรียกร้องให้กองทัพรัฐฉานเหนือและรัฐฉานใต้นะครับ ให้ร่วมกันและต่อสู้กองทัพพม่าต่อไปในวันข้างหน้าครับ อันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนครับ ที่อยู่ในเมืองสีป้อนะครับ รัฐฉาน ภาคเหนือของไทยใหญ่ครับ วันหน้าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ กองทัพไทยใหญ่ของเราจะสามารถร่วมกันได้ไหม ก็ยังไม่แน่ใจครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะร่วมกันไหม หรือว่าอาจจะไม่ร่วมกันก็เป็นได้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับพี่น้อง เรามาดูข่าวที่สองกันครับพี่น้อง มาดูข่าวประเด็นที่สองกันครับพี่น้อง วันนี้นะครับ กองทัพพม่า ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่อยู่ในเมืองแสนหวีนะครับ รัฐฉาน ภาคเหนือของไทยใหญ่ เมืองแสนหวีในอดีตนะครับ พี่น้อง เคยมีเจ้าฟ้าปกครองบ้านเมืองนะครับ พี่น้องก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ เมืองแสนหวีมีเจ้าฟ้าอยู่นะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็พม่านั่นแหละครับ ปกครอง ณ ปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 กองทัพพม่า หรือว่ากองทัพกบฏ ลูกน้องของมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ยิงปืนไปทุกทิศทุกทางนะครับ ไม่รู้ว่ายิงเพื่ออะไรนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านตกใจนะครับ เนื่องจากไม่เคยเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้มาก่อนนะครับ ตั้งแต่กองทัพพม่าเข้ามายึดอำนาจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ถึงวันนี้กองทัพพม่ามีอำนาจเต็มร้อยนะครับ ทำอะไรก็ย่อมได้ทุกอย่างนะครับ วันนี้กองทัพพม่าข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานและรัฐต่างๆ ตลอดมานะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ จากเหตุการณ์วันนี้ที่กองทัพพม่ายิงปืนขึ้นฟ้าหรือว่ายิงไปทุกทางนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความหวาดกลัวนะครับ รู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับ ก็อยากให้บ้านเมืองสงบโดยเร็วนะครับ อยากให้กองทัพพม่าคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศนะครับ แล้วก็คืนอำนาจการปกครองให้กับเจ้าของพื้นที่รัฐต่างๆ นะครับ ให้ได้ปกครองตัวเองเป็นรัฐอิสระนะครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าอีกต่อไปครับ นี่ก็เป็น ความคิดของผมนะครับ แต่พี่น้องประชาชนคนไทยใหญ่ก็คงคิดเหมือนผมนี่แหละครับ อยากปกครองตัวเองแบบรัฐอิสระ ไม่ต้องอยู่ภายใต้การนำของกองทัพโจรหรือว่ากองทัพพม่าอีกต่อไปครับพี่น้อง แต่ก็ไม่ใช่จะได้มาโดยง่ายนะครับ เราก็ต้องช่วยกันครับ พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ รวมถึงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็ต้องร่วมกันด้วยเช่นกันครับ วันนี้นะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ไม่ร่วมกันนะครับ ยากที่จะเอาชนะกองทัพพม่าได้นะครับ นอกจากกองทัพพม่ามีกำลังพลที่เยอะกว่า มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย จะสู้กองทัพพม่าไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเรากองกำลังทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ร่วมกันนะครับ ก็สามารถที่จะเอาชนะกองทัพพม่าไปได้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งครับพี่น้อง มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าดูสถานการณ์ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ กองทัพของเราก็ยังไม่ร่วมกันนะครับ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ แบบนี้ มันจะเข้าทางพม่านะครับ มันจะไม่เป็นผลดีกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ของเราแน่นอนครับ ผมก็อยากเรียกร้องไปยังกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ ให้รวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ต่อสู้ขับไล่กองทัพพม่าให้ออกพ้นพื้นที่รัฐของเราต่อไปครับ ครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกนะครับ รถของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ที่ขับรถมาวนเวียนป้วนเปี้ยน อยู่ในเมืองหมู่เจนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ครับ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ ยามเช้านะครับ เวลาประมาณ 8 นาฬิกาครับ รถของตำรวจพม่าและทหารพม่า ซึ่งขับมาด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็ตกลงไปข้างทางครับ ทำให้ ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่นั่งมาบนรถได้รับบาดเจ็บกันไปนะครับ ก็ในรถนี้นะครับ ก็จะมีลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนั่งมาก็ประมาณ 10 คนนะครับ 10 กว่าคนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วทำไมรถของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ต้องขับมาป้วนเปี้ยนอยู่ในเมืองหมู่เจนะครับ เนื่องจากในเมืองหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ออกมาขับไล่กองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องครับ ก็เลยรถของลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เลยขับออกมาด้วยกันประมาณห้าคันครับ เพื่อที่จะมาดูลาดเลานะครับ หรือว่ามาสลายการชุมนุมพี่น้องประชาชนครับ
รถของทหารพม่าหรือว่าตำรวจพม่านะครับ ที่ตกข้างทางนะครับ มีพี่น้องประชาชนนะครับ ก็มายืนดูเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ไม่มีใครไปช่วยนะครับ เนื่องจากวันนี้ก็ไม่มีใครอยากช่วยแล้วครับ กองทัพโจรหรือว่ากองทัพพม่า หรือว่าตำรวจพม่านะครับ มันก็พวกเดียวกันนะครับ ก็ไม่มีใครไปช่วยนะครับ สุดท้ายก็ต้องช่วยตัวเองนะครับ แล้วก็เอารถ แล้วก็ขับไปต่อไปนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็บอกกับนักข่าวว่าวันหนึ่งนะครับ ก็จะมีรถของตำรวจพม่าหรือว่าทหารพม่านะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็จะขับรถวนในเมืองหมู่เจนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 รอบนะครับ เพื่อที่จะดูลาดเลาและดูพี่น้องที่ออกมาชุมนุมขับไล่มินอ่องหล่ายครับ ก็ในเมืองหมู่เจนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ครับพี่น้อง ก็ใกล้กับประเทศจีนนะครับ เมืองหมู่เจ รัฐฉาน ภาคเหนือของไทยใหญ่ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ แล้วก็คนเยอะครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งในรัฐฉานนะครับ กลับมาเป็นปกติ ก็อยากให้พี่น้องไปเที่ยวชมได้นะครับ เมืองหมู่เจ รัฐฉาน ภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ แต่วันนี้กองทัพพม่าหรือว่ากบฏมินอ่องหล่ายยึดอำนาจนะครับ ก็ไปไหนก็ลำบากนะครับ วันนี้แม้แต่พี่น้องประชาชนเจ้าของรัฐต่างๆ ก็ลำบากนะครับ วันนี้ไปไหนก็ไม่ง่ายนะครับ กองทัพพม่าตรวจค้น และตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามใจ ของลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ นอกจากวันนี้มีอำนาจเต็มร้อยนะครับ ทำอะไรก็ได้หมดนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเสมอมานะครับ แล้วก็ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาให้กำลังใจผมทุกวันทุกวันนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องไทยใหญ่ของเราและพี่น้องลาวครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ